นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินครับได้โพสต์ใน X บอกว่ามาเชียงใหม่ครั้งนี้ดีใจที่ PM 2.5 เนี่ยลดลงโดยถ้าเทียบกับเมื่อช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมากฝุ่นละอองขนาดเล็กลงไปอยู่ 4-5 เท่าแล้ว นี่เป็นผลจากการที่เราหลายฝ่ายร่วมมือกันและพยายามเต็มที่แต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจและจะทำงานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อคืนอากาศสะอาดให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเขา มีการสร้างเงื่อนไขต่างๆนะครับว่าถ้าคุณจะเผาคุณจะต้องได้รับการขออนุญาตก่อนนะจุดที่เผาเนี่ยถ้าไปเผาสุ่ม4สุ่ม5ก็คือ โดนจับนะจ๊ะ ผิดนะจ๊ะ แต่สถานการณ์ในกรุงเทพเนี่ยที่มาบางอย่างมันก็อาจจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรที่ถูกพัดพามาแต่ว่าประเด็นหลักๆเนี่ยมันก็เกิดจากการ เผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการจราจรต่างๆนานาเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นเรื่องนึงเนาะที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องของรถที่ไปขนของก่อสร้างมาจุดไซต์งานต่างๆอะไรเงี้ยก็มีผลครับซึ่งถ้าเราสังเกตอะช่วงหลังๆน่ะกรุงเทพมหานครน่ะค่าฝุ่น PM เยอะมาก